ONE Championship เสกสรรรับรางวัลวิกตอเรียลีฮีโร่ผู้มอบความสุขสู่สังคม เสกสรร อ.ขวัญเมือง ได้รับรางวัลวิกตอเรียลี Victoria Lee Award ในฐานะนักกีฬาผู้มีความเสียสละสร้างสาธารณประโยชน์และตอบแทนสังคมส่วนรวม เนื่องในโอกาสที่ 13 มกราคมของทุกปี ONE กำหนดให้เป็นวันวิกตอเรียลี Victoria Lee Day เพื่อเป็นการรำลึกถึงสาวน้อยนักสู้อดีตนักกีฬา ONE ผู้เคยสร้างรอยยิ้มและความทรงจำที่งดงามแก่ผู้คนมากมาย โดยทุกปีจะจัดให้มีการรมอบรางวัลนี้แด่นักกีฬา ONE ที่มีความเสียสละสร้างสาธารณประโยชน์และส่งมอบความสุขตอบแทนให้แก่ชุมชนและสังคม และนักกีฬา ONE ผู้ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่ เสกสรร อ.ขวัญเมือง ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมา เสกสรรได้นำเงินและสิ่งของรวมถึงเปิดประมูลนวมและกางเกงมวย เพื่อนำรายได้ส่วนนี้ไปบริจาคแก่ผู้คนในชุมชนต่างๆ หลายแห่งเป็นการแสดงถึงน้ำใจและความเอื้อเฟื้อแบ่งปันสมควรได้รับการเชิดชูยกย่องให้เป็นแบบอย่างสืบไป เสกสรรนำเงินที่ได้จากการประมูลมาซื้อของบริจาคให้ผู้ยากไร้ โดยเสกสรรเผยว่าตนมักเปิดประมูลกางเกงงอและนวมหลังชกเสร็จสมทบกับเงินส่วนตัวเพื่อนำไปซื้อสิ่งงอของจำเป็นไว้สำหรับบริจาคผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสตามมูลนิธิต่างๆ หรือสถานที่ที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งเป็นกิจกรรมที่ตนปฏิบัติต่อเนื่องมานานนับ10 ปีแล้วเรียกได้ว่าเสกสรรถือเป็นฮีโร่ทั้งในและนอกสังเวียนอย่างแท้จริง ติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth.